เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ เป็นการอัปเดตจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยในวันนี้นะคะ ข้อมูลล่าสุดณวันนี้นะคะ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้แจ้งประกาศวันปิดหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ของโรงงานน้ำตาลอัปเดตล่าสุด สิบสี่ แห่งหลังจากที่วันนี้แอดอัปเดตไป สิบเอ็ด แห่งนะคะ จากทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง พี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถสอบถามวันและเวลาหยุดรับแจ้งคิวรถบรรทุกอ้อยนะคะ ได้จากโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยได้โดยตรง มีหนังสือด่วนมาอัปเดตที่อก ศูนย์หกศูนย์สี่ ทับว สี่หกง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสอนให้โรงงานน้ำตาลต้องสอบถามความเห็นจากคณะทำงานควบคุมการผลิตประจำโรงงาน หรือตัวแทนชาวไร่ ตัวแทนโรงงาน ตัวแทนสอนและแจ้งอนุกรรมการบริหารอ้อยส่วนท้องถิ่นทราบ แนบหลักฐานส่งสอนไม่น้อยกว่า เจ็ด วันก่อนวันปิดหีบอ้อยนะคะ โรงงานจะต้องทำประกาศแจ้งในพื้นที่ของโรงงานน้ำตาลของตนเอง แจ้งสถาบันชาวไร่อ้อย หรือสมาคมชาวไร่อ้อยที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งแจ้งให้ชาวไร่อ้อยคู่สัญญาได้ทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า เจ็ด วันก่อนวันสิ้นสุดการหีบอ้อย หรือวันปิดหีบอ้อยนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาอัปเดตสรุปวันปิดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ โรงงานอัปเดตล่าสุดวันนี้ หนึ่ง โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองสกลนคร วันปิดหีบอ้อย สิบแปด กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ สอง ทีเอ็นท่าหลวงลพบุรี วันปิดหีบอ้อยก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด สาม สาเรืองมุกดาหาร แจ้งปิด สาม มีนาคม หกแปด สี่ ทิพย์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย แจ้งปิด สี่ มีนาคม หกแปด ห้า มิตรภูเวียง จังหวัดขอนแก่น แจ้งปิด ห้า มีนาคม หกแปด หก มิตรอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ แจ้งปิด เจ็ด มีนาคม หกแปด เจ็ด ขอนแก่น สอง วังสะพุงเลยนะคะ แจ้งปิด เจ็ด มีนาคม หกแปด แปด นครเพชร กำแพงเพชร แจ้งปิด สิบ มีนาคม หกแปด โดยเลื่อนมาจาก ห้า มีนาคม หกแปด นะคะ เก้า มิตรภูหลวง จังหวัดเลย แจ้งปิด สิบ มีนาคม หกแปด สิบ เริ่มอุดม จังหวัดอุดรธานี แจ้งปิด สิบ มีนาคม หกแปด สิบเอ็ด เกษตรผล อุดรธานี แจ้งปิด สิบ มีนาคม หกแปด สิบสอง น้ำตาลอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ แจ้งปิด สิบสอง มีนาคม หกแปด สิบสาม ไทยอุดร จังหวัดอุดรธานี แจ้งปิด สิบห้า มีนาคม หกแปด และ สิบสี่ เอราวัณ หนองบัวลำพู แจ้งปิด สิบหก มีนาคม หกแปด โดยเลื่อนมาจาก สิบสอง มีนาคม หกแปด นะคะ นี่คือสรุปโรงงานน้ำตาล สิบสี่ แห่งที่แจ้งวันปิดหีบอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือวันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลค่ะจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย อัปเดต สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด